สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้งานสำหรับระบบ lock EA และ INDICATOR นะครับต้องขอบอกก่อนว่าระบบตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเขียนโปรแกรมไม่เป็นนะครับเพราะว่าวิธีการติดตั้งของมันนั้นง่ายมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้ผมได้เตรียมโค้ดนะครับที่สามารถใช้งานได้ทั้ง EA และ INDICATOR นะครับไว้ให้ดูแล้วนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับก็เคยทำตัวนี้มาก่อนแต่ว่าตัวโค้ดเนี่ย ผมยังเตรียมไม่เสร็จก็เลยมีหลายเวอร์ชันนะครับแต่ตอนนี้ผมรวบมาให้เหลือเวอร์ชันเดียวซึ่งสามารถใช้งานได้กับ EA ทุกรูปแบบและ INDICATOR ทุกรูปแบบนะครับเพื่อป้องกันความสับสนและง่ายต่อการใช้งานเหมาะสำหรับคนที่เขียนโปรแกรมไม่เป็นแต่อยากที่จะล็อก EA เพื่อนำไปให้เพื่อนหรือลูกค้าในการใช้งานโดยที่ไม่ต้อง compile ใหม่แต่ใช้ระบบคีย์นะครับโดยการแจกคีย์พร้อมกำหนดวันหมดอายุให้โดยคีย์นั้นจะสามารถใช้ได้เฉพาะ Account และชื่อลูกค้าที่เรากำหนดเท่านั้นดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะนำ EA เราไปให้คนอื่นเพราะมันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าสำหรับระบบนี้มันง่ายยังไงเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ดูกันแบบสดๆนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับไฟล์เนี่ยผมจะให้ไป2ตัวนะครับสำหรับคนที่ซื้อตัวโปรแกรมไปจะได้ไอโปรแกรมไป1ตัวนะครับแล้วก็ไฟล์ DLL 1ตัวนะครับตัว DLL เนี่ยให้เอามาใส่ใน library นะครับ ก็ ซึ่งผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะชื่อว่าตัวนี้นะครับ Authent นะครับ แล้วก็ วิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับก็ให้เราผมจะให้โค้ดตัวนี้มันเป็นโค้ดแบบตัวอย่างนะครับหลักการก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองล็อกให้ดูสักหนึ่งตัวเป็น EA ของ ที่ MetaTrader ให้มานะครับ ก็จะลองล็อกตัว MACD ตัวนี้นะครับ หลักการง่ายๆนะครับก็คือให้ Copy Code ด้านบนมานะครับ ตรงนี้ตรงส่วนนี้นะครับ บรรทัดที่ 13 ถึง 21 นะครับ แล้วเราก็มาแปะข้างบนนะครับในตัว EA ที่เราต้องการ แล้วก็ Copy ฟังก์ชันนี้นะครับไปใส่ไว้ตรง on init นะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับ EA ไม่มี on init นะ เราก็ copy on init มาใส่ได้เลยนะครับ แต่ EA ทั่วไปนะครับก็จะมีฟังก์ชัน on init อยู่แล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ ใส่ copy ฟังก์ชันที่เหลือนะครับที่อยู่ตั้งแต่บรรทัดที่ 57นะถึง 92 บรรทัดพวกนี้นะครับเราก็ copy ออกมา วางไว้ตรงท้ายนะครับ แค่นี้เองครับ EA ก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้การใช้งาน EA เนี่ย ถ้าเราจะใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะต้องมีคีย์เพิ่มขึ้นมา1ตัว ตัวคีย์ตัวนี้ถ้าไม่ใส่ EA มันจะไม่ทำงานนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ EA จะโดน remove ออกนะ ถ้าเราใส่คีย์ไม่ตรง ทีนี้ผมจะใส่คีย์นะครับ ให้ตรง ก็คือผมต้องไป gen key ก่อน โดยที่ผม gen มาจากตัวนี้นะครับ แล้วผมก็มาใส่ EA ก็จะทำงานได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือตัวนี้จะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า EA key นะครับ เจ้า EA key เนี่ย มันจะไปผูกติดกับฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งก็จะดึงตัว EA key ไปนะครับ EA key เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตรงฟังก์ชันตรงนี้เนี่ย ที่ฟังก์ชัน lock EA เนี่ยครับ จะมี EA key อยู่ตัวหนึ่ง ที่บรรทัดที่ 172 นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ EA key ตัวนี้ที่บรรทัด 172 ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปก๊อปแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง EA key เนี่ย ถ้าเราใส่ไม่เหมือนกัน มันก็จะ gen เลขไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลานำไปใช้งานจริง ให้คุณใส่ EA key ที่เป็นความลับของคุณเองไม่ต้องไปบอกใคร เมื่อมันได้ EA key ไป EA key จะถูกเข้ารหัสนะครับ ด้วยระบบ MD5 ซึ่งการเปลี่ยน EA key แค่1ตัวจะทำให้รหัสเปลี่ยนมหาศาล สมมุติว่าเราเปลี่ยนจาก EA 1เป็น EA 2แล้วกด gen ดูเลขทั้ง 32 ตัวเนี่ยจะเปลี่ยนอย่างมหาศาลนะครับ จนจับความสัมพันธ์ไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากระบบ MD5 เนี่ยถูกใช้อย่างแพร่หลายนะครับ ในการเข้ารหัสข้อมูล password ที่เราใช้กันอยู่ในพวกเว็บต่างๆนะครับ โอเคครับ งั้นเราไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าใครจะมาดูว่ารหัสเราวันนี้มันน่าใช้คีย์อะไร คือมันดูไม่ได้ครับ อย่างสมมติผมเป็น9อย่างเงี้ยผม gen เนี่ยเลขมันเปลี่ยนเยอะมาก มันไม่มีความสัมพันธ์เพราะมันใช้ระบบ hash นะครับ ซึ่งเหมือนกับเป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันถูกแกะกลับมาได้อยู่แล้วนะครับ โอเค งั้นเราข้ามตรงส่วนนี้ไปนะครับ ก็จะสังเกตว่า EA เราสามารถล็อกได้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นถึงคุณเขียนโปรแกรมไม่เป็น ขอให้คุณหา on init ให้เจอแล้วใส่ฟังก์ชันนี้เข้าไปก็จบนะครับ ง่ายมากๆเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันมี on init อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ คุณก็แค่ copy มาตามผม แล้วคุณก็ใส่ฟังก์ชันตรงนี้เข้าไปตรง on init แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติอย่างนี้มันมีอยู่แล้ว คุณก็ใส่เข้าไป แล้วคุณก็ copy ข้างบนกับข้างล่างมาใส่นะครับ ตามตัวอย่าง ก็เรียบร้อยครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างคุณก็ใส่ปุ๊บ ข้างบนก็ก๊อปมาใส่ แบบนี้เองครับ ง่ายๆ เดี๋ยวนะครับ เวลาก๊อปมาใส่ต้องใส่หลังจาก import นะครับ ใส่เมื่อกี้ที่มัน error เพราะเราไปใส่คอม import ก็คือจริงๆ หลักการง่ายๆ คุณถ้าจะ copy เนี่ย จริงๆ ไว้บนๆ ก็ได้นะครับ อย่าให้ไว้ก่อนที่จะตรงโล่งๆเนี่ยครับอยากให้มันมี ฟังก์ชันอะไรมาคอมเนี่ยก็ใช้ได้ แต่อย่าไปใส่ข้างในนี้ ถ้ามันในกรณีที่มันมี import อยู่แล้วนะครับคุณก็เอามาใส่ข้างล่าง เพราะมันเปิด import มันจะปิดด้วย import นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ย ก็ผมถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ในครั้งแรกเนี่ย ก็สามารถส่งให้ผมล็อกได้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ฟรีเลยนะครับ1ตัว ทั้ง INDICATOR แล้วก็ EA นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองล็อก INDICATOR กันดูนะครับ วิธีการล็อก INDICATOR ก็ง่ายเหมือน EA เลยครับ โอเค คือคุณไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมเป็น คุณไม่ต้องเข้าใจโค้ดนะครับ คุณแค่ทำตามที่ผมบอก เดี๋ยวเราจะมาล็อก ATR นะครับ ง่ายๆครับก๊อปข้างบนก่อน อันนี้คือเป็น indicator ของ standard ที่เขาให้มานะ ก๊อปข้างบน ล็อก indicator Copy ฟังก์ชันนี้ไป ใส่มี on init ใส่ไปเลย on init ก๊อปข้างบน แล้วอย่าลืมก๊อปข้างล่าง ข้างล่างก็ก๊อป52 ถึง 91 นะครับ เอาไว้ล่างสุด เจอโล่งๆ เคาะๆ ใส่เข้าไป แค่นี้เองนะครับ แล้วเรามาลองใช้ ATR ดู พอเราใช้ ATR นะครับ เราลากเข้าไป เราไม่ใส่อะไรนะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย ลากเข้าไป ผมไม่ใส่ input นะ มันไม่ทำงานนะครับ ATR โดน remove ออกนะครับ ทีนี้ถ้าผมใส่เข้าไป เดี๋ยวนะ ใส่คีย์เข้าไปก่อน ก็จะสังเกตนะครับว่า ATR เนี่ย ตอนนี้ ATR ยังโดน remove อยู่นะ เดี๋ยวผมต้อง set key นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันเป็น EA 9นะครับ ผมต้องเซตเป็น EA 1 เพราะว่าในโค้ดตัวทดสอบตัวนี้นะครับ ตรงนี้ผมใส่เป็น EA 1นะครับสำหรับตัว key นะ ทีนี้แต่ละคนเนี่ย ถ้าได้ไฟล์ตัวนี้ไปให้เปลี่ยนตัว key ด้วยนะครับ เวลาที่เอาไปใช้จริงสำหรับ EA แต่ละตัว แต่ถ้าเราควรจะใช้ key ให้มันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะได้ gen code ไม่เหมือนกัน ซึ่งตั้งอะไรก็ได้นะครับ โอเค ผม gen key เรียบร้อยแล้ว เป็น EA 1เหมือนกัน ผมใส่ATR มาแล้ว สังเกตนะครับว่าไม่ต้องมีความรู้อะไร ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 30 วินาที ถ้าคุณก๊อปโค้ดเร็วๆเนี่ย คุณก็ล็อกได้แล้ว แล้วคุณก็เอา indicator ตัวนี้หรือ EA ตัวนี้ไปให้คนอื่นได้เลยนะครับ ไม่มีใครใช้ได้ ถ้าไม่ใส่โค้ด แค่นั้นเองนะครับ วิธีการไม่ซับซ้อนใช้งานง่าย แล้วก็สามารถนำไปล็อกได้ไม่จำกัดนะคุณจะไปล็อกเป็นร้อยร้อยพันพันตัวก็ได้นะครับ ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรในการใช้งานเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับระบบตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ทั้งไฟล์ตัวนี้นะครับ ตัว exe ตัวนี้ที่เราไว้ gen code แล้วก็ตัวอย่างตัวนี้และ DLL นะครับ ก็จะถูกส่งให้คุณนะครับ ในอีเมลทันทีนะครับ ที่คุณสั่งซื้อนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาที่อีเมล หรือ inbox เข้ามาที่แฟนเพจนะครับ ThailandEADeveloper นะครับ หรืออีเมลที่อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับของผมนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ